ปัจจุบันกับวิถีชีวิตแห่งการเปลี่ยนแปลง สภาพบ้านเรือนได้เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย ดังจะเห็นได้จากตึกรามบ้านช่องที่มีมากมายนับไม่ถ้วน โดยเฉพาะในตัวเมือง ถ้าเป็นตามชนบทที่ห่างไกลความเจริญ บ้านช่องแบบเก่าจึงจะพอมีให้เห็นบ้าง แต่ถ้าห่างจากตัวเมืองไม่เท่าไหร่ จะเริ่มมีบ้านจัดสรรมากขึ้น ชีวิตความเป็นอยู่ก็เปลี่ยนไปจากเดิม ที่เคยอยู่กันแบบครอบครัวใหญ่พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน มีอะไรก็มาปรึกษาหารือกัน ตอนเย็นจะร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน ปู่ย่าตายาย จะมาเล่านิทานให้ลูกหลานฟัง เรียกได้ว่าเป็นสภาพความเป็นอยู่ที่ร่มเย็น แต่ในปัจจุบันนั้นหาได้ยากหรือน้อยเต็มที อันเนื่องมาจากได้รับวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามามีส่วนในการดำรงชีวิตความเป็นอยู่ในสังคมยุคใหม่ ความเจริญทางการค้าและธุรกิจในการดำรงชีวิตที่ต้องอาศัยความเร่งรีบเพื่อแข่งกับเวลา การเปลี่ยนแปลงทางค่านิยมทั้งวัตถุหรือปัจจัยในหลายๆด้าน ทางรายการย้อนรอยจึงหวังเป็นอย่างยิ่งในการที่ได้นำคุณผู้ชมย้อนรอยประวัติศาสตร์ในอดีต ถ่ายทอดเป็นเรื่องราวเกิดความรู้และภูมิปัญญาในความเป็นมรดกไทยในท้องถิ่นของโคราช เพื่อสืบสานให้ลูกหลานจดจำไว้ไม่ลืมเลือน
อภิวาทบรรพกาลในอภิธานบารมี ประวัติศาสตร์อันเรืองศรีเป็นนิรันดร์เนิ่นนานมา ย้อนรอยน้อมสืบสาน อิงตำนานพึงปรารถนา ผู้ชมสมอุราต้องในจิตสำริดเทิน
โอม เอ มาจะกล่าวตำนานขับขานเพลงร้องเป็นธรรมนิทำนองให้กึกก้องดังไกล ประวัติศาสตร์เมืองโคราชยาวนานสมัยโคมโบราณครั้งสมเด็จพระนารายณ์เมื่อก่อนรุ่งเรืองชื่อว่าเมืองเสมา อยู่คู่กันมานั่นคือเมืองพิมายเป็นหัวเมืองเอกมีกำแพงอ้อมโอบค่ายคูประตูรบไว้ป้องกันอันตรายสิ้นสุโขทัยเข้าสมัยอยุธยาย้ายจากเมืองเสมาแล้วได้มาสร้างเมืองใหม่ชื่อราชสีมาเจ้าพระยายมราชน้อมรับดำรัสจากองค์พระนารายณ์มีคูเมืองล้อมมีป้อมปราการเกณฑ์เอาชาวบ้านจากเมืองเก่ากรุงไกลสร้างประตูสี่ทิศเปิดปิดสี่ทางพื้นที่กว้างขวางประมาณหนึ่งพันไร่นั่นคือประวัติเมืองโคราชเกรียงไกรลูกหลานจำไว้อย่าได้ลืมเลือน